สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามผมและบ้านรักควาย เฮ้ย นั่นมันช้างหรือเปล่าเนี่ย นั่นแน่ นี่ช้างอยู่ในป่าวะเนี่ย นี่มันช้างดำมะเนี่ยหรือช้างเผือกนะฮะ เอาวันนี้ครับยามเย็นมาฟังผมโม้นะครับวันนี้ผมมาได้มีโอกาสมาโม้ที่นี่เพราะว่าเออผมเนี่ยนะครับป่วยวันนี้เลยต้องมานอนฟาร์มนะแล้วก็มากับพี่สาวคนสวยของผมนี่ฮะนี่นะฮะพี่สาวคนสวยนะฮะวันนี้มานอนฟาร์มนะครับผมก็ป่วยนะครับพอดีลูกเล็กครับก็ไม่อยากให้ลูกติดหวัดแล้ววันนี้สวัสดีหมอก๊อตด้วยนะครับสวัสดีนะครับอ่าวันนี้อยู่กับหมอก๊อตนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าให้หมอก๊อตมา ตรวจควายนิดนึงครับพอดีว่าจะคลอดนะครับให้หมอก๊อตมาดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ชวนหมอก๊อตมาดูควายตัวที่เพิ่งเอามานะฮะเจ้าน้ำเหนือบุรพานะครับก็เดี๋ยวจะให้หมอก๊อตจับหมอก๊อตครับรบกวนนิดนึงได้ไหมครับหมอก๊อต จับแบบทรงเท่ๆแบบว่าตอนที่ไปประกวดหน่อยได้ไหมเอาแบบว่าคือคืออันนี้แม่พันธุ์ต้องจับไปร้านแล้วโอ้โหสวยๆหน่อยนะแม่พันธุ์เข้าประกวดนะส่งประกวดหมายเลขหนึ่งควายยักษ์นะฮะนี่นะครับสวัสดีคุณชาคริตด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาแบบ จับให้มันดูแบบเอ้ยโอ้โห เป็นไงมันดูมันท่าจัดท่ายืนมันเป็นไง นี่ฮะโดนเรียบร้อยฮะ โดนโดนลวดหนามไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้ามันโดนไอ้พวกนี้ไล่นะครับ นี่ครับ นี่ นี่นี่ดูนี่ท่าจับ นี่อุ๊ย อ๋ออ๋อมีการแตะแตะด้วยมีการแตะแตะด้วย นะฮะ บอลเริ่มไหม นี่ครับที่ทุกท่านอยู่เห็นอยู่นี่นะฮะคือเจ้าน้ำเหนือบุรพาครับเจ้าน้ำเหนือบุรพาที่ผมเรียกว่าควายห้าเซียนนะครับควายห้าเซียนครับตัวนี้คือควายห้าเซียนที่ทุกท่านเห็นอยู่นะฮะเนี่ยผมพยายามถ่ายช้าๆนะครับให้ทุกท่านได้ดูคำว่าควายห้าเซียนคืออะไรนะครับผมเล่าให้พี่ทุกท่านได้ฟังดีกว่านะครับให้หมอก๊อตจับก่อนนะหมอก๊อตนะวิเคราะห์ก่อนนะครับหมอก๊อตต้องบอกว่าหมอก๊อตวันนี้ให้เกียรตินะครับในการจับสะพายนะครับวันนี้น้ำเหนือนี่มีบุญมากนะฮะน้ำเหนือบุรพามีบุญมากหมอก๊อตมาจับนะครับปกติจับแต่เจ้าฉลามชนของใหญ่ของเสี่ยเติมอย่างเดียวนะฮะวันนี้ได้มีโอกาสมาจับเจ้าน้ำเหนือบุรพานะครับสวัสดีคุณกาลยนด้วยนะครับผมต้องบอกนิดนึงครับ ควายห้าเซียนนี่หมายความว่ายังไงเซียนแรกครับเราต้องบอกเลยต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่โต้งนะฮะสลายุทธนะครับ นะครับพี่โต้งสลายุทธก็คือเซียนที่หนึ่งครับนะฮะพี่โต้งสลายุทธคือเซียนที่หนึ่งนะฮะต้องบอกงี้ฮะ เป็นผู้บีด เจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามาจากแม่พันธุ์ของพี่โต้งครับนะฮะพี่โต้งสลายุทธนะครับคือแม่พูนทรัพย์นะครับแล้วพี่โต้งจับแม่พูนทรัพย์นะครับเหล่าของพี่โต้งเองนะครับใส่กับเจ้าเอ่อ กระทิงผู้นะครับนี่คือเป็นลูกกระทิงผู้นะฮะเจ้าน้ำเหนือบุรพาเป็นลูกกระทิงผู้นะครับ ใส่กับเจ้ากระทิงผู้นะครับได้เป็นน้ำเหนือบุรพานี่คือเซียนที่หนึ่งครับเซียนที่สองครับเซียนที่สองนี่หมอก๊อตกำลังจัดทรงจัดท่าอยู่นี่คือวิชาวิชาเลยนะครับคนที่จูงควายได้แชมป์มาเยอะแยะนะครับวันนี้ให้เกียรติมาจับตะพายนะฮะหมอก๊อตนะฮะจับตะพายเจ้าน้ำเหนือบุรพานะครับเซียนที่สองครับ พี่โต้งสรายุทธขายไปที่คุณแบงค์นะฮะหรือเซียนแบงค์นะครับคนที่สองในราคาหนึ่งล้านบาทนะครับเซียนแบงค์นะครับนะครับควายตัวนี้ไปเตะตาต้องใจกำนันบินบรบือและพี่น้ำละพีพัฒน์นะครับเซียนที่สามกับเซียนที่สี่นะครับเซียนที่สามกับเซียนที่สี่ซื้อนะครับซื้อคุณแบงค์ไปในราคาล้านห้าซื้อเจ้าน้ำเหนือบุรพาไปในราคาล้านห้าครับนะฮะซื้อเจ้าน้ำเหนือบุรพาไปในราคาล้านห้า ปั๊บนะครับกำนันบินบรบือครับกินน้ำอมฤตไปนะครับนะครับกินน้ำอมฤตไปเห็นกำนันบินบรบือจะมาเที่ยวที่ฟาร์มผมนะครับต้องบอกเลยว่าเบอร์ต้นๆวงการควายไทยนะครับกับเจ้าของฟ้าประทานซึ่งต้องบอกว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่สุดยอดควายยักษ์นะครับเป็น เป็นแชมป์ควายยักษ์ระดับโลกไปแล้วนะครับใครคิดไม่ออกบอกฟ้าประทานไปเลยนะครับคิดไม่ออกบอกฟ้าประทาน คุณการคุปครับหมอเคนเข้ามาแล้วครับบอกสวัสดีหัวหน้าโอ้ยสวัสดีครับลูกพี่นะสวัสดีหมอเคนนะครับนี่อยู่กับหมอก๊อตนะครับอ๋อหมอก๊อตเขาบอกว่าสวัสดีหัวหน้าหมายถึงหมายถึงหมายถึงหมอก๊อตเอ้ยไม่หมอเคนบอกว่าสวัสดีหัวหน้าหมายถึงหมอก๊อตนะครับนี่ฮะ ต้องบอกว่านะครับวันนั้นกำนันบินบอระบือนะฮะเจ้าของฟ้าประทานควายยักษ์นะครับแชมป์โลกนะครับนะครับ กินน้ำอมฤตไปพอกินน้ำอมฤตไปนะครับมีอาการตึงๆนิดหน่อยครับเสียควายเลยครับเสียควายตัวนี้นะครับกับเจ้าน้ำเหนือบุรพาให้กับคุณโดนะครับแต่คุณโดเนี่ยมีควายอยู่หนึ่งตัวผมก็เลยไม่รู้เท่าที่ผมรู้คือมีควายอยู่หนึ่งตัวผมก็เลยไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับผมก็ไม่เลยไม่กล้าว่าจะพูดว่าเซียนเอาเซียนไม่เซียนผมไม่รู้แล้วกันนะครับผมเอาเอาเป็นว่าผมขออนุญาตผ่านไปผมคิดว่าเป็นห้าเซียนก็คือเซียนสุดท้ายครับ คืออาจารย์อุ่นใจแสวงนะครับผมถามอาจารย์อุ่นครับอาจารย์อุ่น อาจารย์ ควายตัวนี้เป็นไงดีไหมซื้อได้ไหมนะครับอาจารย์อุ่นนะฮะบอกว่านะครับอาจารย์อุ่นบอกว่ามันใหญ่มากพี่เอ็กซ์มันใหญ่จริงๆเซียนคนที่ห้าพูดอย่างนี้ครับ อาจารย์อุ่นบอกมันใหญ่มากมันใหญ่จริงๆนะครับเพราะว่าควายตัวนี้เลี้ยงอยู่ที่อาจารย์อุ่นตั้งแต่ตอนปีกว่าๆนะครับอาจารย์อุ่นเป็นคนเลี้ยงเองนะครับเลี้ยงมาตลอดนะฮะนะฮะแล้วก็ มันใหญ่มากอาจารย์อุ่นบอกนะครับขนาดหมอเคนพูดนะว่าจะล้วงตูดทีเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะเข้ามาอ๋อไม่เป็นไรนับดาวไม่เป็นไรนะฮะ ขนาดหมอเคนบอกนะฮะว่าจะล้วงตูดทีเนี่ยจะต้องขึ้นเก้าอี้เลยนะครับเนี่ยหมอเคนอยู่นะครับหมอเคนช่วยพิมพ์นิดนึงได้ไหมว่าจริงหรือเปล่าตอนที่หมอเคนพูดนะครับว่าแทบจะขึ้นเก้าอี้เลยนะต้องขึ้นเก้าอี้ล้วงเลยนะครับผมก็เลยบอกพี่อุ่นว่าพี่อุ่นนะครับผมเอาตัวนี้นะพี่อุ่นบอกเอาเลยนะครับนั่นเลยครับผมก็เลยโทรหาคุณโดนะครับก็เลยปิดนะปิดเลย ซื้อควายโดยไม่ดูควายนะครับก็ได้มาแบบนี้ครับไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับหมอก๊อตครับสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมฮะนี่ฮะหมอเคนบอกแล้วท่วมหัวจริงๆนะครับหมอก๊อตครับขอสัมภาษณ์พูดดังนิดนึงนะเพราะว่ามันนี่ ควายตัวนี้ในในมุมมองหมอก๊อตเนี่ย ทั้งเขาทั้งขาทั้งลำตัว มันใหญ่ไหม
โอ้โหสรุปเป็นอย่างเดียวเลยครับมันใหญ่มาก
มันใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก
มันใหญ่มากนะ
จริงครับ
ใหญ่ของจริงไหม
ของจริงนี่ของจริงครับ
นี่ของจริงนะ
ของจริงครับ
ผม ผมวัดแล้วหมอก๊อต หน้าร้อยหกห้าหลังร้อยหกแปด คาดว่าตอนนี้มันประมาณมันเกิดวันที่ยี่สิบห้าเมษาปีหก เอ่อหกสี่นะครับตอนนี้มันสามปีกว่า ฟันหนึ่งคู่หมอก็ลองเอาให้เขาดูหน่อยนะฟันหนึ่งคู่ยังขึ้นไม่เต็มนะครับ นะเนี่ย นะนี่ฟันหนึ่งคู่ยังขึ้นไม่เต็มครับโอเคพ่อนะครับก็ต้องบอกว่า คาดการณ์ว่าหมอก๊อตว่าน่าจะถึงร้อยเจ็ดสิบไหมอย่างเงี้ยมันมีเวลาโตแล้วสองสามปีเนี่ยถึงไหม
ได้อยู่แล้วครับ
ได้ไหม
ต้องได้ครับ
ต้องได้นะเพราะหลังมันร้อยหกแปดอะ ใหญ่ไหมเนี่ย
ฟันยังไม่เต็มเลย
ฟันยังไม่เต็มเลยนะครับนี่คือนะครับน้ำเหนือบุรพาตัวแรกนะครับนี่ก็คือพันธุกรรมนะครับที่อยู่ที่บ้านรักควายบายคุณเอ็กซ์นะครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่าควายห้าเซียนต้องขอบคุณเซียนแรกเลยนะครับคุณโต้งสรายุทธนะฮะที่บีดควายดีๆแบบนี้นะครับ กับแม่พันธุ์ดีๆของพี่โต้งนะครับนี่ฮะอ่ะนี่ก็คือเจ้าน้ำเหนือ บุรพานะครับนี่ฮะกับแสงแดดยามเย็นที่บ้านรักควายบายคุณเอ็กซ์ เออหมอก๊อตครับไปให้ความรู้นิดนึงได้ไหมครับว่าควายตัวเนี้ยที่กำลังจะคลอดเนี่ยผสมไปวันที่สี่จะจะคลอดวันที่สี่เดือนหน้าเนี้ยนะครับแม่กิ่งทองเนี่ย ลักษณะนมแบบเนี้ย หมอก๊อตว่าคิดว่าใกล้คลอดหรือยังครับ ให้ความรู้นิดนึงนะฮะพูดตรงดังๆใส่นี้ด้วยนะครับ
อันอันนี้ ยังครับ
ยังใช่ไหมครับเพราะว่าเพราะว่าน้ำนมเต้านมมันยังไม่เต่งมากใช่ไหมครับ
ยังยังยัง ครับยังยังฐานนมยังไม่ลง
ฐานนมยังไม่ลงแล้วจิ๋มอย่างนี้เป็นไงครับอวัยวะเพศ
วงบอกว่าใกล้แล้วแต่ว่า ยังยังไม่ถึงเวลา
บ่งบอกว่าใกล้แล้วแต่ยังไม่ถึงเวลาเออผมซาวมาแล้วนะฮะตัวนี้เป็นตัวเมียเผือกนะครับลูกในท้องเป็นตัวเมียเผือกสูง
ใช่แล้ว
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับหมอก๊อตหมอก๊อตมีเครื่องซาวได้ถึงขนาดนี้ไหมครับของผมผมมีเครื่องซาวผมใช้ผมใช้จิตวิญญาณซาวมานะฮะจิตวิญญาณซาวมาหมอก๊อตจับหน่อยได้ไหม อันนี้อันอะไรอันนี้ฮิปโปใช่ไหม หมูเด้งเหรอหมูเด้งนี่ฮิปโปครับนี่ฮะดูหมอก๊อตจับนะครับนี่ให้ดูควายตัวนี้ครับคือแม่กิ่งทองนะครับแม่กิ่งทองเป็นแม่เดียวกับเจ้ากึ้งมุกดาหารนะครับ แม่เดียวกับเจ้ากึ้งมุกดาหารพ่อเขาเป็นไผ่ทองโอ้โหหมอเฮ้ยทำไมพอหมอก๊อตจับแล้วมันสวยขนาดนี้วะเนี่ย เอ้ยมันสวยมากเลยเฮ้ย นี่ครับแม่ตัวนี้นะครับเป็นแม่แม่เขาเป็นแม่ตัวเดียวกับเจ้ากึ้งมุกดาหารพ่อเขาเป็นไผ่ทองครับพี่อภิชาติขุยลานย่าบอกสวยใหญ่มากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ถ้าชอบนะครับนะครับแล้วลูกในท้องของเขาครับเป็นลูกตัวแรกของควายเผือกแชมป์อยู่ในตอนนี้นะครับเป็นลูกตัวแรกเลยนะครับผสมตอนปีหกเดือนแต่ขอยังอุบไว้ก่อนนะครับไม่บอกว่าเป็นตัวไหนนะครับนะฮะขออุบไว้ก่อนเพราะต้องบอกเลยว่า เออเราจะขอดูลูกเขาก่อนว่าเป็นไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ฟังติดตามกันครับว่าผมจะเฉลยว่าเป็นพ่อตัวไหนนะครับที่ผมบอกแล้วว่าซาวมาแล้วเป็นตัวเมียเผือกนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เอาไปลงน้ำแล้วใช่ปะ เอาไปลงน้ำแล้วใช่ปะไปอ่ะโอเคปล่อยไปลงเดี๋ยวพาจะไปลงน้ำครับอ่ะหมอก๊อตครับ เดี๋ยวพาไปวิจารณ์แกนแชมป์สิบสนามหน่อยดีกว่าเจ้าเพชรบุรพานะครับ เอางี้ดีกว่าหมอก๊อตพูดตรงนี้เลย จากการที่รู้พันธุกรรมด้วยและเห็นตัวด้วย ใช้ทั้งฟาร์มไหม
ตัวนี้ตัวเดียวครับ
ใช้ทั้งฟาร์มไหม
ผสมได้เมื่อไหร่ผมใส่ตัวนี้ หมดทุกตัว
ทั้งฟาร์มไหม
ยี่สิบแม่ใส่หมดเลยครับ
นี่เป็นไง เอาเป็นว่าให้หมอก๊อตคนเดียวนะคนอื่นไม่ให้แล้วไม่คิดค่าและไม่คิดค่า เอ่อผสมผสมเลยอันนี้พูดไว้ในไลฟ์เลยนะหมอก๊อตนะโอเคนะนี่ให้หมอก๊อตคนเดียวคนอื่นไม่ให้นะครับให้หมอก๊อตคนเดียวนะครับแล้วก็จะไม่ให้ใครผสมด้วยนะครับ นะฮะ ถ้าแต่ถ้าเขาน่ารักให้ผสมฟรีเออถ้าเขาน่ารักนิสัยดีให้ผสมฟรีนะครับนิสัยดีให้ผสมฟรีนะฮะน่ารักให้ผสมฟรีนะครับนี่ อ่า ผมบอกเลยว่า จากการที่หมอก๊อตเนี่ยหมอก๊อต หมอก๊อตวิเคราะห์เนี่ย หมอก๊อตวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นไง ไอตัวเนี้ยวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นไงแกนแชมป์สิบสนามเนี่ยเจ้าเพชรบุรพาวิเคราะห์เป็นไง วิเคราะห์ไปเราเดินไปด้วยได้ไหม
กรรมการไม่ลำบากใจครับ
กรรมการไม่ลำบากใจ มันเป็นยังไงอ่ะมันมันเป็นควายที่กระดูกขาเป็นไงใหญ่ไหม
ใช่ขาใหญ่ครับสมส่วนสมส่วน
สมส่วน
โตเขาเรียกว่าอะไรนะสมัยนี้เขาเรียกว่า โตเกินอายุ
โตเกินอายุ
ครับโตเกิน
หรือเตอเอ่อ โตปากปากโตกว่าตัว <laughs> ถ้าอยู่ที่บ้านรักควายบายคุณเองนี่พูดลงนะปากปากเกินตัว ปากนี่เกินตัว เราใส่เราโม้เก่งเนี่ยดูแม่เขาดิแล้วคุณเนี่ย แม่ขนาดนี้พันธุกรรมแบบขนาดนี้ครับผมบอกเลยอย่างที่แม่เขาเนี่ยแม่เจ้าสิริเนี่ยผมวัดเมื่อสามเดือนที่แล้วก่อนคลอดหลังร้อยห้าห้าหน้าร้อยห้าเอ็ดแต่ตอนนี้ไม่ได้วัดเลยนะปลายทางเนี่ยร้อยห้าเจ็ดร้อยห้าแปดอยู่แล้วนะครับเพราะมันเพิ่งควายสามปีกว่าแล้ว แล้วเอ่อลูกจะขนาดไหนนะครับพ่อเป็นพ่อมาคะนะครับเนี่ยฮะนี่คือฝูงควายที่บ้านรักควายบ่ายคุณเอ็กซ์นะครับกำลังจะไปลงน้ำแล้ว อะไรนะ แสงสวยนะ แสงสวยมากๆครับตอนนี้นะฮะยามเย็นนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นบรรยากาศบ้านรักควายบายคุณเอ็กซ์นะครับฝูงฮิปโป หรือฝูงช้างน้อยนะฮะนะครับกำลังไปแล้วนะครับกำลังไปแล้วนะครับ ผมอยากให้หมอก๊อตวิเคราะห์อีกตัวหนึ่ง หมอก๊อตรู้พันธุกรรมเพชรบุรพาอยู่แล้วใช่ปะรู้ใช่ปะฟังบ่อยปะฟังบ่อยปะ
ทุกไลฟ์
ทุกไลฟ์นะอ้าวรู้แล้วนะควายเป็นบทสรุปของควายห้าสายละเป็นบทเจ้าเพชรบุรพานะครับเป็นบทสรุปของควายห้าสายนะครับนี่คือบรรยากาศบ้านรักควายบายคุณเอ็กซ์นะฮะ เพชรบุรพาเป็นบทสรุปของควายห้าสายนะควายยักษ์ห้าสายในประเทศไทยก็คือเงินเข้มๆนะครับหมูยักษ์ทองสุกดาวใหญ่แล้วก็แม่ฝ้ายทะลองอเนกใครๆก็ถามว่าเฮ้ยแม่ฝ้ายเนี่ยเป็นสายยักษ์ได้ไงนะครับจะไม่เป็นได้ยังไงดีกว่าเพราะว่าให้ลูกแต่ละตัวคือใคร แก้วฟ้ามาคะ นะครับแก้วฟ้าแล้วก็มาคะนี่มันยังเข้าเข้ากันไม่ค่อยได้เลยนะครับมันยังกึกกักกึกกักกันอยู่เลยนะครับก็พยายามนะครับ พยายามดูมันอยู่นะครับนี่ครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับเพชรบุรพาเนี่ยสิ่งที่เขามีเนี่ย เขาเนี่ยตรงตามไม่ใหญ่ไม่พอนะครับสิ่งที่เขามีเนี่ยก็คือเขาตรงตามอัตลักษณ์ควายเผือกเลย นะครับคือว่าเป็นเผือกสะอาด นะครับเป็นเผือกสะอาดที่ไม่มีกะไม่มีด่างใดๆนะครับ ออฟก็ลงจากรถดิ จูงดิ นะครับ เจ้าเพชรบุรพาเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกครับสิ่งที่เขามีคือเขาเป็นเผือกสำลีเผือกสะอาดผิวพรรณสะอาดนะครับที่ไม่มีกะไม่มีด่างไม่มีปานใดๆเลยจริงไหม
ไม่มี ไม่มีเสี้ยนเล็บไม่มีเสี้ยนเขาก็ไม่เห็นเลยครับ
เสี้ยนเล็บเสี้ยนเขามีไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีใช่ไหมเสี้ยนเล็บเสี้ยนเขาสะอาดทั้งหมดเลยนะครับต้องบอกแบบนี้พันธุกรรมที่เขาได้มาเพราะว่า และเขาเนี่ยยัง ยังมียีนนะฮะ เผือกที่บริสุทธิ์ เยอะมากๆทำไมผมถึงพูดแบบนั้นเพราะพ่อเขาเนี่ยนะครับเจ้ามาคะ จ่ายลูกนะครับผมบอกเลยสิบตัวเนี่ยเผือกแปด ดำสองนะครับ แล้วส่วนแม่แม่ของแม่แม่ของเจ้าสิริเนี่ย มีแต่เผือกจ่ายแต่เผือก คือเรียนยีนเผือกนี่เยอะมากๆนะครับจะมีจ่ายควายดำสักตัวหนึ่งมั้งแม่ของเจ้าสิริ ผสมกับแสนอุทัยจ่ายเป็นควายดำตัวหนึ่งมั้งที่เหลือนะครับแม่ของเจ้าสิริเนี่ยมีแต่เผือกหมดนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่าทำให้เขามียีนเผือกในตัวเยอะมากเจ้าเพชรบุรพานะครับทำให้เวลาเขาจ่ายพันธุกรรมเนี่ยก็จะจ่ายเนี่ย เป็นต้องบอกเลยว่าเป็น เป็นเผือกโอกาสเป็นเผือกมันจะเยอะถูกต้องไหมหมอก๊อต
ใช่ครับใช่ครับ
โอกาสเป็นเผือกมันก็จะเยอะมากๆนะครับ โอกาสเป็นเผือกมันก็จะเยอะมากๆแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ที่ทุกท่านเห็นเขาโตเนี่ยผมจะบอกให้เขาโตด้วยเลยป่ะ อาหารนี่ยังแทบไม่ได้กินเลยนะผมกินไม่เป็นนี่โตด้วยน้ำนมอย่างเดียวเลยนะผมบอกเลยเนี่ยโตดูกระดูกแข้งขาจิกตั้งดูนมแม่เขาครับไม่รู้เห็นไหมฮะทางไกลๆฐานนมใหญ่บึกเลยนะครับนมแม่เขาฐานนมใหญ่บึกเลย นะครับ นี่ แต่หมอก๊อตนี่ชอบเจ้าชบาแก้วมากๆอ่ะหมอก๊อตเนี่ย
ชอบชอบ
หมอก๊อตชอบเจ้าชบาแก้วมากๆนะครับดูชบาแก้วหมอก๊อตนี่ชบาแก้วอีกเดือนกว่าต้องมาทำคลอดนะ
ครับ
หมอเฮ้ย คนทำคลอดเพชรบุรพาคือคนนี้นะครับ นี่ผู้ให้กำเนิดแกรนด์แชมป์สิบสนามนะครับคนนี้นะครับ ตอนเกิดมาถามหมอก็ดูว่ามันเล็บจิกตั้งตรงตั้งแต่เดือนชั่วโมงแรกเลยป่ะแบบจิกตั้งมาเลยป่ะชั่วโมงนึงอ่ะ ใช่ป่ะที่มันจะวิ่งออกไปรับแกรนด์แชมป์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่านั่นน่ะ
วิ่งลอดคอกเลย
วิ่งลอดข้อไปรับแกรนด์แชมป์นะฮะหมอก๊อตเนี่ยหมอก๊อตยังจำได้เห็นไหม นี่ครับเจ้าเพชรบุรพาคือตัวบทสรุปแล้วนะครับของควายยักษ์นะครับที่เป็นเผือกด้วยนะคุณลองคิดดูง่ายๆแล้วกันว่าควายยักษ์ที่เป็นเอ่อ ตัวบทสรุปเนี่ยที่มันมีสายควายยักษ์อยู่ในตัวเนี่ยที่เป็นเผือกอะ แบบเนี้ยมีทั้งหมดกี่ตัวในประเทศไทย นะครับลองคิดดูแต่อาจจะมีก็ได้นะแต่ผมบอกแล้วกันว่าผมมีนะครับเอาเป็นว่าเวลาผมโม้ผมก็ต้องโม้อร่อยนะครับโม้อร่อย นี่ นี่ครับ เดินไปแล้วเนี่ยเจ้าชบาแก้ว นะครับ ผมชอบเพชรบุรพาตรงที่อีกอย่างหนึ่งครับว่ามันคือ มันหมอก๊อตเข้าใจว่ามันมันมีพอมันมียีนเผือกเยอะอยู่ในตัวเนี่ยเวลาโอกาสการจ่ายเผือกอะเนาะมันเป็นเผือกบริสุทธิ์มากขึ้นเนี่ยโอกาสการจ่ายเผือกมันจะเยอะมากๆจริงไหม
ไม่ต้องลุ้นครับ
ไม่ต้องลุ้นเนาะโอกาสมันก็จะเยอะมากขึ้นเฮ้ย ทำไมไม่จูงวะ ไม่เข้าใจวะ บอกให้จูงให้จูง โอ้ย
ลงน้ำไป เคพีมาเร็ว
นี่ขนาดอยู่นะเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรครับโม้ต่อ นะครับโม้ต่อ นี่ฮะโม้ต่อเดี๋ยวเรากำลังจะพาไปลงน้ำครับนะฮะ นี่ฮะเจ้าเพชรบุรพาต่อดีกว่านะครับ แล้วผมชอบเนี่ยเรื่องไอ้เรื่องยีนน้ำนมที่มันอยู่ในตัวมันอ่ะมันก็ต้องจ่ายแบบลูกมันถ้าเกิดเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ก็จะส่งพลังน้ำนมมากๆเลยนะครับ นะฮะนี่เอางี้ว่ะหมอก๊อตประกายดาวบุรพาเป็นไงใหญ่ปะอย่างนี้ใหญ่ไหมสองปี สองปีใหญ่ไหม นี่อีกตัวเป็นไง โคตรควายเหรอ เอาขึ้นรถเลยไหม
มันสุดแล้ว
ขึ้นรถได้ไหม
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้เหรอ
ยาวไป
อ๋อมันยาวไปนะ นี่ นี่ดูครับ ดูฮะนี่ ยาวไหม ยาวไหมฮะ นี่ฮะ จูงนี่จูงนี่ ไป นี่ครับ นี่แก๊งตระกูลดาวครับไปลงน้ำไปลูก นะนี่ตระกูลดาวนะครับตระกูลดาว นี่ฮะนี่คือเจ้าประกายดาวบุรพา นะครับนี่ควายมาใหม่ๆมันก็จะแบบจะงัดงัดกันหน่อยนะครับมันจะงัดงัดกันหน่อย นี่ กำลังเดินนะฮะนี่เจ้าตระกูลดาวกับ เป็นไง แม่นับดาวเป็นไงใช้ได้ไหม นี่ครับเขาบอกว่าไงปะ
แล้วตัวผู้
ยังกับตัวผู้นะหมอก๊อตเห็นไหมดูนางนี่ลูกสองตัวเขานะดูนาง
ดูแม่
ให้ดูที่แม่ ดูให้ดูแม่แม่ร้อยหกสองร้อยหกสามนะครับตัวเจ้าประกายดาวเนี่ยปลายทางน่าจะต้องมีร้อยเจ็ดสิบนะครับแต่ถ้าให้แน่เขาบอกให้ไปดูที่ยาย
ดูใหญ่
อ่ายายคือใครยายคือแม่ละอองดาวของคุณจอร์จราชสีห์ นะครับอีสานฟาร์มที่ซื้อจากพี่ต้อยพี่โต้งไปห้าล้านนี่คือบรรยากาศบ้านรักควาย by คุณเอ็กซ์นะครับ นี่ นี่ฮะ นี่ ไปแล้วนะฮะ นี่กำลังเดิน ฮะไป
ตอนนั้น
ลงน้ำอะไรนะ
ตอนนั้นลงนี้
ตอนนั้นลง
ที่เดิม
ลงลงนี้ลงคนละที่เออลงที่เดิมลงนี้แหละนี่ฮะ บรรยากาศวันนี้ปั๊มพังนะครับ <laughs> ปั๊มน้ำล่างพังก็มาทำหน่อย ปั๊มน้ำล่างพังมาทำหน่อย นี่ครับ นี่เรากำลังเดินไปนี่เจ้านับดาวตัวหลังนับดาวมาเล่านับดาวดีกว่า ว่านับดาวเป็นยังไงบ้างนะครับนับดาวเป็นยังไงบ้าง เรามาเล่าเจ้านับดาวนับดาวนะครับนี่ก็พยายามจะต้องจูงไอ้กิ่งก่อนนะครับเพราะว่ากิ่งเนี่ยมันจะไปชนตัวอื่นด้วยแล้วก็มันก็ท้องแก่ด้วยนะครับมันก็ท้องแก่ด้วย นะฮะ นี่คือ เจ้า นับดาวนับดาวเนี่ยเป็นลูกแม่ละอองดาวนะครับแม่ละอองดาวที่อยู่กับ คุณจอร์จราชสีห์สามฟาร์มนะครับที่ตัวละห้าล้านนะครับเป็นเผือกนะครับเจ้าละอองดาวเป็นเผือกสูงเกือบร้อยหกสิบเป็นเผือกที่สูงเกือบร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ผสมกับเจ้าสิงหาของพี่ต้อยพี่โต้งนะครับเจ้าสิงหาเนี่ยเป็นลูกแม่หางคดกับปู่เบิ้มนะครับก็คือพ่อเจ้านับดาว นับดาวผสมกับแสนอุทัยครับเป็นเจ้าประกายดาวบุรพาแล้วก็ดวงดาวบุรพาที่อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฝุ่น ฝุ่น ฝุ่น อะไรนะนี่นี่หญ้าหญ้าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ อะไรไม่รู้จากหญ้าได้ไงเนี่ย นี่นี่คือหญ้าอะไร งามไหมงามเพราะอะไรบ้าขี้ควาย หญ้าไหนกำลังจะตัดแล้วได้รอบแล้วเดือนหนึ่งแล้วสตาร์การ์ดเหรอ ของเก่านะ ใช่ของเก่าเลี้ยงวัวเรามันจะได้มันจะได้กินหลายๆแบบ มันจะได้กินหลายๆแบบนะครับนี่หมอก๊อตมาเที่ยวพาหมอก๊อตมาเที่ยวฟาร์มวันนี้มาดูควาย นะครับมาดูควายไปเราไปดู บรรยากาศบ้านรักควายกัน นี่เพิ่งกบแอ่งตรงนี้เอง กบแอ่งไปเพราะว่ามัน เป็นแบบเดินวันนี้ผมอาจจะแบบไม่มันนะลายไม่มันเท่าไหร่นะผมบอกก่อนป่วย งั้นเริ่มเจ็บคอแล้ว แบบอารมณ์แบบ จะเป็นไข้อ่ะวันนี้เราเลยมาน้องต้องมานอนที่ฟาร์มครับ เพราะเนื่องจากว่าผมมีลูกเล็กนะครับก็กลัวจะติดลูกนะครับก็เลยมานอนที่ฟาร์มนะครับนี่ฮะเรากำลังเดินไปละ นี่คือทางลงควาย นะครับที่บ้านละควาย by คุณเอ็กซ์นะครับมาแช่น้ำใครที่เคยเห็นแล้วก็นะครับก็ ก็ฝากติดตามต่อไปนะฮะก็ฝากผมโม้ไปก็บรรยากาศนะครับนี่ฮะ เราก็
ว้าว
เป็นไง
คาเฟ่ดีๆนี่เอง
คาเฟ่ไหมคาเฟ่ไหมอันนี้นี่จัดทรงลงล้อได้เลยนะเนี่ยนะครับ พอถึงข้างล่างแล้วเนี่ยครับเขาก็ จะขี้เคอกันก่อนนะครับนี่อ้าวทำไมวันนี้มันมานอนตรงนี้ นี่ ปกติมันจะนอนฝั่งนู้น นี่ ขี้เคอกันก่อนนะครับนี่ ตรงร่องน้ำตรงนู้นจะลึกกว่านะครับร่องน้ำตรงนู้นจะลึกกว่าเขาก็จะไปนอนตรงนู้น
โอ้โห สวรรค์สวรรค์
จริงๆนี่กั้นตรงนี้เนี่ยกั้นตรงนี้เลี้ยงควายทั้งวันยังได้เลย
ตัดหญ้า
ล่มเลย นี่ถ้าเลี้ยงควายฝูงนี่มาอย่างนี้ได้เลยนะอยู่ตรงเนี้ยตัดหญ้ามาวางตัดหญ้ามา
ลงก็ลง
เอออยาก
ไม่เลอะด้วย
อยากลงก็ลงจะขึ้นก็ขึ้นเอาไงก็เอา เนาะ นี่ฮะ นี่ โอ้โห นี่ ดูลูกแม่แพงแน่นอนไหม
กบชลบุรีได้เลยอ่ะ
ใช่ไหมมาค้านี่กบชมหลังเหลืองโอ้โห ดู นี่ครับ นี่ก็คือฝูงควาย
โอ้
เอ๊ะทำไมไอเนี่ยมันชอบรู้ป่ะไอ ชบาแก้วมันเดินเดินหลังสุดเลยตลอด นี่ มันก็กำลังแบบวุ่นวุ่นวายวายอยู่ อยู่แถวนี้แหละนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่มันก็จะใส่ใส่กันหน่อยต้องคอยจูงช่งจูงเชือก นะครับ จูงช่งจูงเชือกไป นี่ไอ้กิ่งนี้ต้องไอ้นี่เลย ไอ้กิ่งนี้ต้องคอยจูงไว้ตลอดครับเพราะมันท้องแก่ด้วยนะครับแล้วก็มันก็ชอบจะวิ่งไปใส่เขาตลอดนะครับแล้วก็กลัวคนอื่นเขาจะทุ่มมันเดี๋ยวมันจะแทงซะ นะครับ ก็กำลังหาร่องหาร่องอยู่นะครับเนี่ยต่างคนก็ต่างหาร่องตัวเองอยู่นะครับ นอนไปก็ประมาณขนาดนี้นะฮะ
เอาแล้ว
น้ำก็จะไหลผ่านตลอด
เขื่อนที่อยู่ตรงไหนครับ
นู่นแตกไปหมดแล้ว เขื่อนแตกไปหมดแล้วโอ้ดูน้ำเหนือนี่น้ำเหนือนี่แหมคุกคุกน้ำเลยครับ เขื่อนแตกไปหมดแล้วนะ นี่ก็คือ เอ่อเอาฟางไปอัดไว้สองก้อนมันก็เลยได้น้ำขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าประเด็นว่าตรงนั้นอะร่องน้ำมันลึก แต่เดี๋ยวกำลังจะให้แมคโคร มาขุดข้างในหน่อย ข้างในที่เราให้น้ำมันเข้ามาหน่อย
มาอย่าง
เออให้น้ำมันเข้ามา ให้ลึกๆหน่อย นี่ นอนเพลิน น้ำเหนือนี่นอนแยกเลยนะครับ สวรรค์เบี่ยงนี่คุณเบี่ยงผมนะเช็คเกอร์ ไม่นอนนะ show off อยู่นั่นน่ะตอนนี้ แม่งตัวเมียมาใหม่ show off อยู่นั่นน่ะ เอางี้ดีกว่า หมอก๊อตหมอก๊อตมานี่ก่อนดีกว่าเอ้ยเออนี่คือจะขึ้นแล้วเนี่ย มาวิเคราะห์ตัวนี้ก่อนวิเคราะห์ก่อนนี่นี่เพชรบุรพาก่อนดีกว่าแกนแชมป์สิบสนามมันตัวเดียวนะเขาเป็นไงเขาเขามาไหม
ชอบครับชอบครับ
ชอบไหม
ชอบแล้วครับ
ห้าหมื่นได้ไหม ห้าหมื่นได้ไหม
ค่ารถใช่ไหมครับ
อะไรนะ
<laughs> ค่ารถจะไม่เอาห้าหมื่น
<laughs> ถูกใจให้ฟรีนี่ไง แต่ไม่เคยได้จริง หมอก็บอกมีแต่คนบอกว่าถูกใจให้ฟรีถูกใจให้ฟรีไม่แต่ไม่เคยได้ที
เออน้ำน่าจะเยอะ
แต่แต่แต่อาจารย์อุ่นให้ผมมาฟรีจริงๆนะ นี่ ควายการทดลองนี่อาจารย์อุ่นให้ผมมาฟรีนะ ควายการทดลองเนี่ย นี่ นี่
อืมนอนนิ่ง
โอ้โหนอนเพลิน นะครับ
มันไม่ค่อยมีแมลงด้วย
ใช่ ไอ้เพชรไม่นอนเลยเพชรเพชรนอน เพชรบอกให้นอนไงเพชร โหดูนี่แก๊งตระกูลดาวเขาไปนอน เฮ้ยตระกูลดาวแม่แพรมันนอนกันได้ไว้ตรงนั้นนะปกติมันจะจั่วกัน จะจั่วกันโหนอนเรียงเลย ถ้าน้ำขึ้นอีกสักสองเฮ้ยน้ำมันลงไปหน่อยดูเนี่ย ถ้าน้ำมันก็ขึ้นอีกสัก
ใช่ใช่ให้ขึ้นอีกหน่อยแม่
เออถ้าขึ้นอีกสักคืบหนึ่งนะสวยเลย
ท่วมหลังหน่อยท่วมหลังหน่อย
เออ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่โคจะมาละ จังหวะได้ละ เฮ้ยเหมือนน้ำมันลดไปอีกหน่อยวะ นี่ เพราะคราวที่แล้วมันจะประมาณนี้ยังมีรอยน้ำอยู่ แสดงว่าพังไปหน่อย นี่เล่นอยู่นั่นนะฮะเจ้าเพชรบุรพานะครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่บ้านรักควายบายคุณเอ็กซ์นะครับนะครับยามเย็นนะน้ำเหนือก็นอนยังแยกตัวอยู่นะครับเขายังแยกตัวอยู่นะครับแล้วก็เวลากินหญ้าก็ยังแยกตัวอยู่ยังยังพยายามปรับตัวเข้าฝูงอยู่นะครับนะครับแล้วก็ ก็ไอไอ ก็จะมีอยู่สองตัวเนี่ยจะมีไอ ไอเจ้ากิ่งเนี่ยกับไอ นะครับชบาแก้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ชบาแก้ว ไอเจ้าสิรินะครับยังตอนหน้าตอนหลังจะเล่นมันอยู่นะฮะ มันก็เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ชีวิตมันก็จะมานั่งซึมเศร้าอยู่คนเดียวเดี๋ยวต้องพาไปหาหมอนะโรคประสาทหน่อยครับ กินยาซึมเศร้าหน่อยนะครับ มาได้ป่ะไม่รู้นะครับโอ้แต่เขามันสวยมากเลยนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะต้องขออนุญาตนะครับลา ทุกท่านนะฮะแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต้องกราบขอบคุณหมอก๊อตด้วยวันนี้เข้ามาหมอก๊อตต้องบอกว่าหมอก๊อตเนี่ยน่ารักมากๆหมอก๊อตเนี่ยคอยดูแลฟาร์มผมทุกอย่างนะครับเตรียมระบบสืบพันธุ์ดูแลพื้นฐานดูแลทุกอย่างทำเตรียมทำให้ควายท้องควายผมเป็นสัตว์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนที่สิริเป็นสัตว์นี้เมือกใสกิ๊บนะครับหมอก๊อตเป็นคนจัดการทั้งหมดแล้วก็หมอก๊อต เอ่อทำคลอดหมอก๊อตก็เป็นคนมาจัดการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเจ้าเพชรบุรพาและตัวต่อไปก็จะมาจัดการก็คนนี้แหละครับเป็นคนเบิกเนตรของสิบแกนแชมป์นะครับต้องขอบคุณหมอก๊อตด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็แวะมาอย่างที่บอกก็มาดูควายให้อีกนะครับขอบคุณมากๆนะขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามผมและบ้านรักควายบายคุณเอ็กซ์หมอก๊อตบอกเบอร์หมอก๊อตหน่อยได้ไหมเผื่อใครที่อยากจะใช้หมอก๊อต
ศูนย์แปดเจ็ดห้าแปดสองแปดศูนย์หกสี่ครับ
แป๊บหนึ่งนะศูนย์แปดเจ็ด
ห้าแปด
ห้าแปดสอง
แปดศูนย์หกสี่
แปดศูนย์หกสี่
ครับ
ถูกต้องปะโอเคก็อยู่พื้นที่ชลบุรีหรือแถบนี้ก็ติดต่อหมอต๊อกหมอก๊อตได้แล้วก็ใครที่จะขายขายขายควาย
ครับ ได้ได้
ติดต่อได้ไหม ขายควายเอาควายเนื้อหรือควายงาม
ทุกอย่าง
ทุกอย่างใครจะขายควายเนื้อหรือจะขายควายงามติดต่อหมอก๊อตได้
ครับ
แล้วก็ใครอยากเข็นควาย
อ่าถ้าสะดวกก็ช่วยกันได้ครับ
อ่าถ้าสะดวกก็จะคุยกันได้นะครับเข็นฟรี
เอาแต่ค่าน้ำมันเข็นฟรีครับ
อ๋อมาแล้วกันมันเข็นฟรีเอากัน เอ๊ะปกติไปหาเด็กปั๊มเด็กปั๊มก็ไม่เคยบอกเนาะว่าพี่ครับน้ำมันฟรีครับ
เออน้ำมันฟรีได้
เออไม่เด็กไม่พี่ครับเอาเออเอาหัวใจไปเติมแล้วเด็กปั๊มบอกไม่ได้ใช้ตังค์พี่ไม่ตั้ง
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ใช้ตังค์นะครับโอเคครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณมากๆนี่ครับคุณชัดชาออนภรรยาผมมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ดีเลยนะฮะยังป่วยอยู่เลยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับหมดแรงไลฟ์แล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับ